ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ห้องครัว คุณนายซอมก็ มา มานอนห้องครัว จอนนี่ก็ตามมาด้วย เพราะว่ารำคาญกอลัม กอลัมก็เลยนอนตรงประตู เพราะว่าให้เขามาไม่ได้ไง แทะนู่นแทะนี่ เขาก็เลยอยู่ที่โน่น ส่วนแม่ใหญ่ก็ อยู่ห้องครัว อ่านอน ผมกำลังต้มน้ำ จะเอาผ้าเช็ดหน้าให้แม่ใหญ่ โอ้ร้อน เช็ดเอาน้ำอุ่น เป็นผ้าอุ่น เมื่อคืนนี้แม่ใหญ่ ออกไปถ่ายสองรอบเลย ฝนก็ตก ผมก็กางร่มให้นาง กางร่มเหมือนคนแก่ทุกคน แต่เขาไม่ได้ไปถ่ายไกลถ่ายตรงหน้าบ้าน เช็ด ผมมากลัว กลัวนางแบบสายตานางเนี่ยกลัวนางตาบอด เพราะว่า วันก่อนที่สองสามวันนี้ที่ก่อนนางจะชัก นางก็ตาแบบผิดปกติเหมือน ลอยๆเหล่ๆแต่วันนี้ดีขึ้นนะ เพราะว่ามันเหมือน ของเสีย อาจจะอยู่ในไตเยอะอะไรเงี้ย ก็ ก็เลยทำให้นางชัก ก็คือหมอก็บอกว่ามันมันก็ครบพอดีเดือนหนึ่ง ก็ตอนแรกก็หมอบอกว่าถ้า แม่ใหญ่เขาไม่ทานข้าวเนี่ยให้ไปเติมน้ำเกลือไงแต่แม่ใหญ่เขาก็ทานข้าวปกติไงทุกคนผมก็เลยไม่ได้ไปเติม ก็ตอนนี้ก็ อาทิตย์หนึ่งน่าจะไปเติมสักครั้งนะ แต่ช่วงช่วงรักษาตอนนี้คือต้องเติมบ่อย เติมตามกำหนดที่หมอ แนะนำ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วคลินิกเขาปิดไงก็ต้องไปเติมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ต้องไปเติมน้ำเกลือนะลูกนะอ่ะ อ่ะฉันผ้าอุ่น โอเค แม่ใหญ่นอน แต่แม่ใหญ่เขามาเองเลยนะแม่ใหญ่เขาตื่นก่อนเพื่อนเลย ตอนแรกนึกว่านางจะไปถ่าย ไม่ไปนางบอกมานอนห้องครัว เพราะห้องครัวเนี่ยเป็นอะไรที่อบอุ่น เพราะผมชอบอยู่ในห้องครัวไงผมจะทำอาหารทำ เคลียร์ล้างถ้วยล้างชามอะไรเยอะแยะเลยทุกคนส่วนใหญ่ผมก็จะคลุกอยู่ในห้องครัว อ่าปกติแต่ก่อนนะมีแต่ซอมบี้นะที่เขาจะนอนอยู่ใต้ซิงค์เป็นเพื่อนผมเดี๋ยวนี้ก็มีทั้งแม่ใหญ่และจอนนี่ นอนคลุก เป็นเพื่อนผม แต่จอนนี่น่าจะรำคาญ <laughs> รำคาญกอลัม กอลัมเขาเล่นไม่เป็นเวลาเล่นตลอด นี่จอนนี่เขาก็รำคาญ เมื่อเช้านี้โอ้ผมอยู่หลังบ้านใช่ไหมกำลังเคลียร์เด็กๆอยู่ กอลัมเสียงดังมังเห่าห้องห้องห้องจอนนี่ก็พากันเห่า โอ้ผมก็โมโหเห่าอะไรกันผมผมก็ต้องรีบผมคิดว่าเขาเห่างูหรืออะไรใช่ไหมแล้วก็ตกใจหรือว่าเห่าอะไรทุกคน เห่าอะไรเห่าร่ม ร่มเมื่อคืนนี้ผมกางร่มไปกับแม่ใหญ่ผมก็มาวางไว้ตรงนี้ไงลงรถไงโอ้โห อาจารย์กับลูกศิษย์นี่ต้องมากเห่าร่มกันใหญ่เลย ก็ล่ำนี้ไปดำดำดมดมใหญ่เลย ขำมากเลย อืม แม่ใหญ่นอนพักผ่อนนะลุงนะเดี๋ยวฉันต้องเคลียร์ขยะวันนี้วันศุกร์ แม่ใหญ่เขาทานข้าวนะทุกคนอย่าง เมื่อวานนะเมื่อวานผมก็ ต้มไก่ ต้มเนื้อไก่ให้นางก็ทาน นางก็ทานได้เมื่อวานนะทานได้เยอะด้วย อืม แต่กลางคืนมานาง เข้าห้องน้ำสองครั้งแล้วปวดท้อง เพราะว่าเมื่อวานนางไม่ได้ถ่ายไงกลางวัน ฉี่อย่างเดียว อืมแม่ใหญ่เอ้ยนะลูกนะอืม ถึงแม้แม่ใหญ่ไม่สบายแม่ใหญ่ก็อบอุ่นนะทุกคน เขามีเพื่อนนะมีซอมบี้มีลูกเขา เขาไม่ได้เหงาเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ได้เหมือนตอนที่เขาอยู่วัดเนี่ยเวลาเขาไม่สบายเขาก็นอนคลุกอยู่ในห้องน้ำนะทุกคน น่าสงสารอืมนอนคลุก ฝนตกอย่างนี้เขาก็คงหาที่แอบตามห้องน้ำ ห้องน้ำชื้นๆอ่ะเขาก็เลย เป็นโรคผิวหนังนะตอนแรกอ่ะ ถ้าทุกคนได้ติดตามแม่ใหญ่ตั้งแต่ตอนต้นนะ เขาเป็นโรคผิวหนังไงตอนนั้นนะ ยิ่งผมใกล้ชิด ผมเห็นของจริงอ่ะมันก็ยิ่งกว่าในคลิปอ่ะ เขาจะ เป็นผิวหนังและตะปุ่มตะป่ำมาทุกคน เราจับเราจะรู้เลย ถ้าเป็นคนไม่รักหมาก็จะรังเกียจเลย เริ่มต้นก็เป็นขี้เลื้อนด้วยอืมแล้วก็โชคดีตอนนี้คือเขาขนนิ่ม ผิวเนียนเธอสวยนะแม่ใหญ่นะสวยสวยมากเลย จ้ะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ทั้งนั้นเลยทุกคนที่ทำทุกวันนี้คือผม รักเขาแล้วก็ มันมันมีความสุขอะเห็นเขามีความสุขแล้วก็ รู้สึกมีความสุขแล้วเราผูกพันกับเขาไง เพราะว่า หมาบนโลกนี้มันมีเป็นไม่รู้กี่สิบล้านตัวใช่ไหมทุกคนเราไม่ใช่มาผูกพันทุกตัวไง มัน มันเขาเรียกว่าฟ้าลิขิต แต่ถามว่าผมรัก ทุกตัวไหมบนโลกนี้ผมก็รักเพราะว่าผมเป็นคนรักหมาแต่ถ้าให้ผูกพันเนี่ยมันต้อง แล้วแต่กรณีไงคือเราไม่ใช่ว่า จะรักอะไรที่แบบง่ายๆทุกคนมันจะต้องมี ระยะเวลาแล้วก็ความผูกพัน ผมมาผูกพัน ทุกชีวิตนะที่เข้ามาในชีวิตผมมันจะมีรายละเอียด ตั้งแต่สมัยคำแก้วแล้วทุกคน คือ คนไม่ไม่มันเป็นผมจะไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกผมเป็นอย่างไร ต่างๆนานา อืมไม่ใหญ่ โอเคเธอนอนพักนะ นอนพักนะลูกเดี๋ยวฉันจะเคลียร์ทำความสะอาดก่อน ทุกคน ตอนนี้เรามาบ้านเจ้าเสือ วันนี้ฝนตกวันที่สี่ไม่หยุดพัก แม้แต่ นาทีเดียวเลย ตกตลอดเลยอ่ะสี่วันอ่ะ ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ตอนนี้แม่ใหญ่ก็ทานยา ทานยาบำรุงไตเรียบร้อยแล้วแล้วก็ นางอยู่ในห้องครัวกับ ซอมบี้ ผมก็เตรียมอาหารไว้ให้นางเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะมา หาเจ้าเสือกัน คุณชายกระล่ำแล้วก็ อาจารย์จอนนี่ เดี๋ยวเสร็จจากเจ้าเสือเราก็จะไปในเมืองนะ เพราะว่าต้องไปซื้อ อา อาหารไว้เพราะว่าฝนตก แถวนี้เขาไม่มีขายหรอกไก่ย่าง เพราะว่าผมต้องผสมกันมี ไก่ย่างมีไก่ต้มด้วย เพราะถ้าไก่ต้มอย่างเดียวเขาก็ไม่ทาน แม่เจ้าเสือไปทำงานในวันนี้ฝนตก ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า บางทีเขาก็ทำงานเพราะว่าฝนตกมัน ตกเขาเรียกว่าอะไรตกปล่อยๆทุกคนแต่ปล่อยก็หนักนะเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบา น่าจะตกทั่วประเทศนะไม่รู้เหมือนกันว่ากทมตกไหม อ่ะ เธอไม่ต้องมาเหยียบตรงนี้ตอนนี้มาถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว เจ้าเสือนอนรอ กอลัมเธอทานไปสองชิ้นนะพอนั่งลงนั่งลงนั่งลงเลย อืมนั่งลง นั่งลงตาบอกว่าไง จะนั่งไม่นั่ง ดูดูอาจารย์เธอมองเลยนะ นั่งลง อืมนั่งลงนั่งรอนะ ฉันลงไปแป๊บเดียว เออ โอ้ดูยืนใจเย็นกะโอ้ฝนตกวันที่สี่แล้วเสือ ตกข้างวันทั้งคืน ไม่มีวันโชคโอ้โหนึกว่าไปเที่ยวไหน ฝนตกคุณ ฝนตกจะให้ไปไงอะแหม เดี๋ยวแก่งานเนี่ยนะ อาพาโชคไงพาโชคกินยัง มาไปมากินตรงนี้มากินนี่ยังเดี๋ยวพวกนั้นเห็น เอาลูกเอากินนะ อ๋อโชคทุกคน มาถึง ทุกคนไปโชคจะไปหาพี่เสือ โชคให้ซื้อชิ้นอ่ะ อันนี้ไก่อันนี้ไก่
อ่า
ให้ก็ไม่เอา ให้ก็ไม่เอาแล้วเมื่อกี้ก็จะกินของเขา
อืม
แต่ทานละ ฉันคนให้ อืม นะทานจ้ะ
มัด จุ่มค่ะจะ ต้องมัด
โอ้โหเผื่อแป๊บเดียว
มามัดมาได้จ้าแต่ว่าวิ่งตัดหน้ารถคนวู
ดีแล้วดีแล้ว ยิ่งถ้นนลื่นแล้วอย่างนี้แล้วครับผม
หน้ากะมัดเนี่ย
อืม คนเผื่อแป๊บเดียวคุยกับแม่เสือกินเกลี้ยงเลยโอ้ มัดไว้ดีแล้วเพราะว่าถนน
มัดก็มันหันหมางั้นหล่นไปมันพอเนี่ย
ถนนมันลื่นครับทุกคนแล้วก็มีหมาเดินผ่านนะเจ้าเสือเขาจะวิ่งใส่ มันอันตรายมากเลยอันตรายนะเสือนะ ถ้ามันโดนอีกมันจะรอดไหมเนี่ย
หน้ากะ
เดี๋ยว เดี๋ยวชายผาโชคไม่สนใจ เหมือนเด็กน้อยเลย ไปฝนเล็บเหมือนเด็กน้อยเลย
กันนะ
เสืออื
น้ำหนักนักแล้วจะเจ็บหนาวเย็นปวด
ม นะ ทุกคนตอนนี้เสือก็ทานข้าวเสร็จแล้ว
โชค
ผาโชคก็นั่ง
ไอ้โชคนี่ก็หูยโชคนี่นะ
แป้นแลนอยู่นั่นนะ นั่งแป้นแลนอยู่นั่นอืม
อันนี้ เล่นแต่กำไดพระโชคที่งุบยิบ
อืมอืม อืม <laughs> ผาโชค เจ้าอารมณ์เหมือนกันนะพระโชคเนี่ย
หน้ากะเจ้าลม
ฮะ <laughs> พระโชคจะเสือดิดูสายตาเสือทุกคนดูเขาอันนี้นะ เดี๋ยวฉันก็จะไปในเมืองจะไปซื้อนี่ให้ เพราะว่าฝนตกนี่หากินยาก
น่าน่ะ
อืม
ปีกับนี้ยังได้ยังสักจัง
อืม อืม
คือพักละมาแกงกับบัลล้ำ
อืม แค่มีการเหล่มองเนี่ยมาฉันขอก่อนหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะไปในเมืองแล้ว
ลูกเร็วปาก
ก่อนหน่อย มาก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อย
พอมันอ้วนเลี้ยงเก่ากันนะลูก
โอ้ก่อนหน่อยอืมทุกคน
พอหลังมันลูก
ดูดิโอ้ น้ำหนักขึ้นไหมเนี่ยน้ำหนักขึ้นไหม <laughs> ดูกระตามดิทุกคนกอดกันเนี่ยโอ้ดูดิทุกคน เจอกันน่ารักนะ <laughs> ดูกันหน้า น้ำหน้าน้ำตาเนี่ยโอ้ เธอต้องเชื่อฟังแม่นะต้องอันนี้นะอย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ นะจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะลูกนะอืม
ปากกระแวงหมูก็วะ
ปากก็แหว่งนะ <laughs> เดี๋ยวโฉมหมดแล้วเนี่ย
เข้าแคบมดแต่ปากกระแวงหมูก็วะ
อืม
ปากแหวงหมูวะ
เออไปแล้วนะลูกนะไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปซื้ออาหารนะอืมจะไปซื้อไก่ให้พวกเธอ นะ
เจ้าตื่นก็มากินอาหาร
อืม
กินอาหารก่อนโอ้ยขยะโอ้โหจะเข้าบ้านแล้ว
ดูกับน้ำหน้าน้ำตา อ่ะฉันกอดเสร็จแล้วนะโอเคแล้ว <laughs> เนี่ยเสือฉันจะไปแล้วเนี่ยดูดิ
ตาสีน้ำตาล
เออดูกับทำหน้าทำตาดิทุกคนดูดิ
พี่โช
อืมเออ
ย่ำอย่างวนไปวนมานี่
ไปแล้วนะลูกนะ ไปแล้วอืมอันนี้เก็บไว้กินนะลูกนะเหลือ ปาโชฉันจะไปแล้วนะ ปาโช ไปแล้วนะฉันจะไปแล้วนะอืม ครับ อืมวันนี้คุณไม่มีขนมมาให้ผมเหรอ วันนี้ฉันไม่มี ฉันจะมาให้วันนั้นแล้วไง <laughs> อ๋อใช่เดี๋ยวฉันเอามาให้ใหม่นะ อ๋อรู้เรื่องด้วยนะ อืมโอเคนะลุงนะเป็นเด็กดีนะพระโชคนะ อืม
ทำขนาดแบบว่า
ดีทุกคนเราจะ
อะไรก็ได้อะ
<laughs> ไปแล้วกันทุกคน
แล้วก็
คนขึ้นมาบนรถแล้วเอากอลัมทำไมเธอไปนอนอะไรอย่างนั้น ฮะ ตรงลุงจอนนี่วากใส่เหรอเอาขึ้นมานั่งบน ต่อผมนอนไม่ถนัดอะข้างบนอะเออดีนอนตรงนั้นก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเขานอนข้างบนแข้งขาเขายาวไงแล้วมาพาดตรงปุ่มนี่เออนอนงั้นแหละ โอเคไปก็ไป ฉันไปแล้วนะอืมครับอืมอืมจ้ะโอเคนอนอย่างนั้นแหละ ดูเรื่องด้วยไปแล้วทุกคนจะไปในเมืองต่อ โถโถโถ รถมันแคบไงทุกคน ก็ลามนอนอย่างนั้นก็ได้ลูก จริงๆเธอนอนบนหลังคาก็ได้นะกอลัม เธอก็นอนเดี๋ยวโอ้กอลัมน่าสงสารจัง เอาตัวสูงตัวยาวเก้งก้าง ตอนน่าจะรื้อเบาะออกนะอืม กอลัมเลยง่วงนอน อ๋อเดี๋ยวคอเคล็ดเดี๋ยวเดี๋ยวตาจอดรถก่อน สารนอน ข้างบนเนี่ยเอาหัวพาดเนี่ยฮะกอลัม กอลัม ที่เขานอนขดอยู่ข้างล่างนอนเขาเหยียดแข้งเหยียดขาก็ไม่ได้ นั่นตรงนี้นี่เอาหัวพาดตรงนี้ หัวพาดตรงนี้ เออหัวพาดนะเออนั่นนะเอออย่างเงี้ย ต่อผมนอนไม่สบายไม่เหมือนอาจารย์อ่ะ อาจารย์เธอนอนสบาย นอนนี้เนี่ยเดี๋ยวตามีเงินเดี๋ยวตาค่อยซื้อรถคันใหญ่ๆนะ อืม จริงๆเธอน่าจะไปทำงานนะกอลัมเธอโตแล้วเธอไปทำงานนะ เธอไปทำงานที่กรุงเทพแล้วส่งเงินมาให้ตานะ ปลาอืมละตารีบไปเลย แม่ใหญ่อยู่บ้านคนเดียว โอเคทุกคนเดี๋ยวรีบไปรีบกลับ เพราะว่าแม่ใหญ่อยู่ห้องครัวกับคุณนายไง เผื่อเป็นอะไร ผมกลัวเขาชักตอนที่เราไม่อยู่ ไปแล้วครับทุกคน ดู ถอดเสื้อเองด้วยทุกคน ผมไปเอาไก่ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้มาถึงร้านไก่ กินเก่งอะก็ล่ำเธอเนี่ย ลุงเจ้านี่เขายังกินไม่หมดเลยเธอได้เยอะกว่าเขานะ ไม่ต้องเสนอหน้าไปหนก อืม โอเคกลับบ้านแล้ว ดูดิแขน อืม กินเก่งกลับเถอะกลับเถอะนะ แม่ใหญ่รออยู่กลับแล้วครับทุกคน